กินแบบอร็ดอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในมาก
<laughs> คุณยายเอากรอบนอกนุ่มในไง เลิกโรงเรียนมาพี่น้อง สุดบ่ทันได้ถอดอยู่ แมสก็บ่ทันได้ถอดอยู่ หิวหลาย ยายปอกทุเรียนไว้ท่า กินเอา กินเอา อร่อยมากว่าซั่น แนวเพิ่นมัก กรอบนอกนุ่มใน
กรอบกรอบ
อืม กินให้อิ่มเลย อย่าไปเล่นกับมัน
ไม่ใช่ให้ดูมัน
เอามากินนี่ดิ มันจะได้นั่นพัดลมถือมา ถือจานมันมาก็ได้
ไม่ใช่อร่อย
โอ้ย มันร่วงไปแล้วเม็ดนึงอ่ะ
ไหน
ป๊าด พี่น้องแซ่บหลาย แซ่บแห้ง บะหมี่เกี๊ยวนี่สงสัยคงกินไม่ได้แล้วมั้งอิ่มทุเรียนเนี่ย ใช่ไหม กลิ่นมันไม่ค่อยแรง
ถ้ากลิ่นแรงอ่ะ
ไอ้ที่มันกลิ่นแรงๆอ่ะคือมัน มันสุกเกิน
ทำไมคนเขาไม่ชอบทุเรียน เพราะว่ากลิ่นมันแรงเหรอ
อืม ใช่ คนบางคนเขาก็ไม่ชอบกลิ่นมัน ว่ามันเหม็น
แต่ตอนกินแล้วก็จมูกอร่อย
<laughs> อย่างเราเนี่ยอร่อยมาก
แล้วใครที่แหวะ
อืม
ไม่มีใครแหวะเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ทุกคนเลยไม่มี
อืม บ้านเราเนี่ยกินหมดทุกคน
กินน้ำก่อน